ก็คงจะมีแต่เธอที่รู้ใจกัน ก็คงจะมีแต่เธอเท่านั้น ก็เธอคือดวงตะวันที่ฉันนั้นมีอยู่เต็มหัวใจ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มแตงโมปลาแห้ง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอกลวิธีการพูดโน้มน้าวใจหัวข้อ การแสดงความคิดเห็นหรืออารมณ์ร่วม เรื่องความฝันและความพยายาม โดยมีสมาชิกดังนี้ 1. นายณัฐภูมิสุสุข 2. นางสาวมนัญชยาวันทา 3. นางสาวปฏิมาพรวิชามูล 4. นางสาวปวริษาคอมยุทธ 5. นางสาววรัญญาจันพิรม 6. นางสาวสัติภาตการจันทร์ และ 7 ดิฉัน นางสาววราพรวงศ์ชัย ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ทุกคนเคยมีความฝันค่ะ บางคนอยากเป็นนักร้อง บางคนอยากเป็นหมอ บางคนอยากเป็นนักบินอวกาศ หรือแค่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อวานตอนเด็กๆ เราเคยเงยหน้ามองฟ้า แล้วพูดกับตัวเองว่า สักวันหนึ่งฉันจะไปให้ถึงตรงนั้นให้ได้
แต่เมื่อเราโตขึ้นโลกแห่งความจริงก็เริ่มเปลี่ยนเรา เปลี่ยนจากคนที่เคยฝันใหญ่ให้กลายเป็นเงินแค่อยู่รอดก็พอ เรามักได้ยินเสียงจากคนรอบข้างว่าเราทำไม่ได้ มันยากเกินไป ความฝันไม่สามารถทำให้มีข้าวกินได้
เราเริ่มสงสัยตัวเองว่าเราทำได้จริงไหม เราคู่ควรกับความฝันนั้นไหม แต่รู้ไหม แม้เวลาจะเปลี่ยน แม้เสียงรอบข้างจะตะโกนดังแค่ไหน ความฝันก็ยังคงอยู่ มันยังคงอยู่ตรงนั้นเสมอ แค่รอวันที่หัวใจของเราจะกล้าพอที่จะเดินเข้าไปหามัน
กล้าที่จะล้ม กล้าที่จะพลาด กล้าที่จะลุกขึ้น แม้ในวันที่ไม่มีใครจับมือเราไว้เลย เพราะความพยายามไม่ใช่แค่การเดินหน้าด้วยความหวัง แต่มันคือการไม่ยอมถอย แม้ในวันที่มืดมนที่สุด
ไม่มีใครสำเร็จโดยไม่เคยล้ม ไม่มีใครไปถึงฝั่งฝันโดยไม่มีหยาดเหงื่อ น้ำตา หรือแม้แต่คำดูถูก แต่ทุกๆครั้งที่เราล้มคือบทเรียน และทุกๆครั้งที่เราลุกคือก้าวใหม่ของความสำเร็จ
วันนี้ฉันอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่แล้ว ไม่ว่าคุณจะล้มมาแล้วกี่ครั้ง อย่ายอมแพ้ในความฝันของตัวเอง เพราะไม่มีใครที่จะทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงได้ นอกจากตัวคุณเอง
จงเชื่อมั่นในตัวเอง แม้คนทั้งโลกจะไม่เชื่อใจคุณ จงกล้าเดินต่อไปแม้ไม่เห็นเส้นชัย เพราะถ้าคุณหันกลับมาคุณจะไม่เสียใจเลยที่เดินทางตามความฝัน
และวันนั้นเราจะได้พูดว่าฉันทำได้เพราะฉันไม่เคยจะยอมแพ้ และจำไว้เสมอว่าความฝันและความพยายามเท่ากับความเป็นไปได้ และอยากให้ทุกคนอย่าหยุดฝันและอย่าหยุดพยายาม
ที่บอกว่ารักให้ฟังที่ยังให้เธอหมดใจ ไม่เคยคิดว่ ว่าคำตอบนั้นจะดีจะร้ายยังไง แต่ใครจะรู้ว่าเรานั้นเหลือเวลาเท่าไร แค่อยากให้ฟังทุกทุกถ้อยคำ ฉันต้องการจะบอก ว่าฉันรักเธอ
สบตากันสักครั้งแค่อยากให้ฟัง